อ่า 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 อ่า
อะไรของมึงเนี่ย มีอะไรก็พูดมาดิ คนยิ่งรีบอยู่นะเว้ย นี่มึงอย่าบอกนะ มึงเป็นใบ้อะ
อ่า
มึงเป็นใบ้แล้วมึงเสือกมาขับไรเดอร์เนี่ยนะ แล้วมึงจะมีปัญญาคุยกับลูกค้าคนอื่นรู้เรื่องไหมเนี่ย รำคาญว่ะ
เอออ่าอ่า อ่า
ทำไมยังไม่มาเนี่ย มาได้แล้วเหรอ โทรศัพท์แกก็ไม่ใช่เสียนี่ทำไมแกไม่รับสายฉันปล่อยให้ฉันยืนรอทำไมตั้งครึ่งชั่วโมง
เออ
หลงทาง หลงทางแล้วทำไมแกไม่รับสายฉันฉันจะได้บอกทางแกถูก
เออเออ
นี่แกพูดได้เปล่า อ๋อ ที่แท้ก็เป็นใบ้นี่เอง เอานี่ มาก็มาส่งฉัน นี่ ถ้าไม่ติดว่าของของฉันแพงนะฉันเอาของเนี่ยปาใส่หน้าแกละ คอยดูนะฉันจะคอมเพลนแก
อ่ะอ่ะ
ส่วนค่าอาหารเนี่ยฉันขอไม่จ่ายนะเพราะมันเป็นความผิดของแกที่แกส่งมาช้า ถ้าฉันเจอไรเดอร์คนนึงอะป่านนี้ฉันคงได้กินมันแล้ว
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
กูบอกมึงไปแล้ว มันไม่ได้ง่ายเลยนะเว้ย ยิ่งมึงติดต่อกับลูกค้าก็ยิ่งลำบากอยู่ คุยได้มากสุดอ่ะ ก็แค่ผ่านตัวอักษร แล้วนี่มึงจะเอาไงต่อวะ ยังจะทำต่อไหม
อ่ะ เออ
เออ เนี่ย ออเดอร์เข้าแล้ว รีบรับสิ
ฮะ
รีบไป ฝนตกแล้วเนี่ย
ฮะ อ่ะ
ออเดอร์609ใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวน้องนั่งรอตรงนู้นแป๊บนึงนะ น้อง สเต็กของลูกค้าเขาไม่ได้เลือกหมูหรือเลือกไก่อะเดี๋ยวเจรบกวนน้องโทรถามลูกค้าให้เจ๊หน่อยนะ
เจ๊สรุปหมูหรือไก่เนี่ย
ให้ไรเดอร์ถามให้อยู่รอแป๊บนึง น้อง สรุปลูกค้าเลือกหมูหรือเลือกไก่ อ้าวน้องที่เจ๊ให้ถามอะถามให้หรือยัง เฮ้ยน้อง ยังไงกันแน่เนี่ยถามก็ไม่ตอบเป็นใบ้เหรอ ฮะ เป็นใบ้เหรอเนี่ย
ได้ยังเนี่ยเจ๊
ไรเดอร์เป็นใบ้เนี่ย เดี๋ยวโทรถามลูกค้าเองก็ได้ ไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีค่ะ รบกวนลูกค้าเนี่ยกดยืนยันออเดอร์แล้วก็ชำระเงินให้เรียบร้อยด้วยนะคะเดี๋ยวให้ไรเดอร์ไปส่งให้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ อ่ะนี่ ลูกค้ายังไม่ได้ชำระเงินนี่ น้องเดี๋ยวช่วยโทรไม่ได้อีกสินะ เอ้า ทำไมลูกค้าไม่รับสายเนี่ย เฮ้ย ลูกค้ากดยกเลิกออเดอร์ไปแล้วนี่ น้องมัวทำอะไรอยู่เนี่ยถึงไม่รู้ว่าลูกค้าเขากดยกเลิกออเดอร์ไปแล้วเนี่ย
เสียงดังโวยวายอะไรกันคะเจ๊
ก็ไอ้ใบเนี่ยสิไม่ดูออเดอร์ลูกค้าดีๆลูกค้ากดยกเลิกไปแล้วเนี่ย
ไอออเดอร์609เมื่อกี้นะ
ก็ใช่นะสิ
มาเนี่ย แกมัวทำบ้าอะไรอยู่ ตอบสักทีดีไหม
หยุดก่อนค่ะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ ไม่เห็นต้องใช้ความรุนแรงกันเลย
ก็มันทำออเดอร์ร้านฉันหลุดแล้วใครจะรับผิดชอบ
ฉันทำมาหากินไม่ได้มาเล่นขายของเหมือนเด็กอนุบาล
เออเออเออ
จริงๆเนี่ยฉันก็สงสาร เวทนาแกนะ พิการยังไม่พอยังต้องมาทำงานหาเงินอีก แต่นี่อะไร หน้าที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้จักรับผิดชอบทำฉันเดือดร้อนไปด้วยเลยเนี่ย
เก็บเงินมันเลยค่ะเจ๊ มันจะได้รู้จักสำนึกสบ้าง
เออ เออ เออ
แกก็ดูสภาพมันสิ จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะเงินเยอะแยะขนาดนั้น
พวกคุณรู้ไหมคะ ทำไมเขาถึงไม่ได้ดูออเดอร์ตลอดเวลา
อ่า
ฮะ ฮะ
อืม
พวกคุณเองก็ผิดที่ไม่ได้ดูร้านตลอดเวลา แบบนี้ก็เรียกว่าไม่ได้รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองเหมือนกันนะคะ จริงอยู่ที่ไรเดอร์คนนี้เขาละเลยในหน้าที่ของเขา แต่สิ่งที่เขาละเลยไปก็ไปเติมเต็มในสิ่งที่พวกคุณละเลยไปเหมือนกันนะคะ สิ่งนี้แหละที่เขาเรียกว่าการมีน้ำใจ ค่าอาหารทั้งหมดนี้เดี๋ยวฉันรับผิดชอบเองค่ะ ถือว่าฉันไปเติมเต็มในสิ่งที่พวกคุณละเลยไปคืนให้ก็แล้วกันนะคะ
อิ่มราคาก็ถูกด้วย
และคุณกินเกือบทุกวันแบบเนี้ย คุณจะเก็บเงินไปไหนล่ะคะ
อ่ะ
บอสคงไม่รู้สินะครับ ว่าเดือนนี้เนี่ยออนเขาต้องทำผลงานให้เข้าตาพ่อสามีเขานะครับ จะไม่ให้เขาประหยัดได้ยังไงล่ะ
ทำผลงานให้เข้าตาพ่อสามี คืออะไรเหรอคะ ฉันไม่เข้าใจ
ก็วันที่ 25 ของเดือนนี้นะครับ เป็นวันเกิดของพ่อสามีออนเขา สามีออนเขาก็เลยอยากจะให้ออนเนี่ยซื้อทองเส้นโตๆเป็นของขวัญให้พ่อสามีเขานะครับ
โห ทองเส้นโตๆเนี่ย คงแพงมากเลยสินะคะ
แน่นอนสิครับ ทองเส้น3 บาท ราคาตอนนี้ก็เป็นแสนเลยนะครับ
บอสคะ บอสอย่าไปฟังจ๊อบมันเลยค่ะ จ๊อบมันก็ชอบพูดไปเรื่อยแบบนี้แหละ ฮัลโหลที่รัก
ออน วันนี้พ่อแม่ผมจะมาที่บ้านเรานะ หลังเลิกงาน ก่อนจะกลับบ้านเนี่ย คุณอย่าลืมไปซื้อทองที่เราดูไว้กลับมาด้วยนะ เพื่อแสดงความกตัญญูที่มีต่อพวกท่าน
เออ ทำไมพ่อกับแม่พี่มาไวจังเลยคะ เราคุยกันไว้ว่าวันที่25ไม่ใช่หรอคะ มาตอนนี้เงินออนก็ยังเก็บไม่ครบเลย จะซื้อทองเส้นนั้นได้ยังไง
นี่ คุณทำอะไรอยู่อะ ทำไมยังเก็บเงินไม่ครบอีกอะ
คือออน
ผมไม่สน วันเกิดพ่อผมก็จะใกล้ถึงละ วันนี้คุณต้องซื้อทองเส้นนั้นกลับมาให้ได้นะ
ฮัลโหลที่รักที่รัก
คุณลุงคะ คุณลุงมองหาใครอยู่เหรอคะ
ที่นี่มีคนชื่อภัทรกันกรหรือเปล่าครับ
อ๋อ คุณลุงมองหาคุณออนอยู่นี่เอง แล้วคุณลุงเป็น
ผมเป็นพ่อของออนเองครับ เพิ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัด อยากจะมาเยี่ยมลูกสักหน่อยนะครับ
อ๋อ เป็นพ่อสามีของคุณออนนี่เอง เมื่อเช้าเนี่ยฉันยังได้ยินคุณออนคุยโทรศัพท์เอ่ยถึงคุณลุงอยู่เลยนะคะ
นี่เงินก็ยังขาดอีกตั้ง20,000 กว่าบาท จะทำไงดีเนี่ย ดูท่าต้องไปเบิกเงินเดือนล่วงหน้ากับบอสแล้วล่ะ
คุณออนคะ มานี่หน่อยสิคะ
บอสคะ ออนมีเรื่องจะคุยกับบอสพอดีเลยค่ะ พ่อคะ พ่อมาได้ยังไงคะเนี่ย
ก็พ่อคิดถึงลูกไง พ่อเลยมาเยี่ยมลูก
คุณลุงคะ ลูกสะใภ้ของคุณลุงเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูมากเลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเขายังพูดอยู่เลยว่าเขาจะซื้อทองเส้นใหญ่ๆให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณลุง
บอสคะ บอสเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ เขาไม่ใช่พ่อสามีของออนหรอกค่ะ แต่ เขาคือพ่อของออนค่ะ พ่อแท้ๆของออนเองค่ะ
อุ๊ย ขอโทษด้วยนะคะคุณลุง ที่ฉันเข้าใจผิดไปหมดเลยอะค่ะ
พ่อคะ พ่อมาหาออนที่บริษัทได้ยังไงคะ นี่มันเวลาทำงานนะคะ
หลายปีมานี้พ่อเก็บเงินได้นิดหน่อย พ่อรู้ ว่าออนกับตาลอยู่ในเมืองค่าใช้จ่ายมันสูง พ่อก็อยากจะแบ่งเบาภาระลูกบ้างแต่พ่อโอนเงินไม่เป็น พ่อเลยเงินสดมาส่งให้ลูกถึงที่นี่ไง
ดีมากเลยค่ะ ออนกำลังคิดหาวิธีหาเงินซื้อของขวัญให้พ่อพี่ตาลอยู่พอดีเลย แล้วพ่อก็เอาเงินมาให้แล้ว
ออน วันนี้ลูกไปกินข้าวกับพ่อสักมื้อได้ไหม
คงไม่ได้หรอกค่ะพ่อ คือวันนี้พ่อกับแม่ของพี่ตาลมาหา ออนต้องรีบกลับไปดูแลพวกท่านค่ะ
ออน วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อนะลูก พ่ออยากกินข้าวกับลูกสักมื้อแค่นั้นเอง
งั้น เดี๋ยวออนขอโทรถามพี่ตาลก่อนนะคะ ฮัลโหลค่ะพี่ตาล
มีอะไรออน
คือว่าพ่อของออนเขามาหา ตอนนี้เขาอยู่ที่ทำงานออนค่ะ
เขามาทำไม คนบ้านนอก เนื้อตัวก็เหม็น ออน คุณอย่าพาพ่อคุณเข้ามาบ้านเราเด็ดขาดเลยนะ
คือ วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อออน พ่อเขาแค่อยากให้ออนอยู่ด้วยกับเขาค่ะ
ไม่ได้ อีกสักพัก พ่อแม่ผมก็จะมาถึงแล้วนะ ออน ถ้าคุณไม่กลับมานะ ต่อไปคุณไม่ต้องกลับมาอีกนะ
ฮัลโหล พี่ตาล พี่ตาล พ่อคะ พ่อดูสิ
ช่างมาเถิดลูก ไม่เป็นไรหรอก เวลายังเหลืออีกเยอะ ไว้วันหลังก็ได้นะลูกนะ
ถ้างั้นออนขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
คุณออน ถ้าคุณยังมีความกตัญญูอยู่แล้วก็ วันนี้คุณไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แล้วคุณก็พาพ่อของคุณไปฉลองวันเกิดซะ
แต่บอสคะ บอสไม่รู้จักนิสัยของสามีออน ออนไม่กล้าขัดใจเขาจริงๆค่ะ
งั้นก็ดี บริษัทของฉัน ก็ไม่ต้องการคนอกตัญญูแบบคุณเหมือนกัน คุณถูกไล่ออกละ
อะไรนะคะบอส
คุณครับ ผมขอร้องล่ะครับ อย่าไล่ลูกสาวผมเลยนะครับ
คุณลุงคะ เขาอกตัญญูกับคุณลุงขนาดนี้ คุณลุงยังปกป้องเขาอีกเหรอคะ
ใครใช้ให้เขาเกิดมาเป็นลูกผมล่ะครับ ไม่ว่าเขาจะกตัญญูหรือไม่ ขอแค่เขามีชีวิตที่ดี แค่นี้ผมก็พอใจแล้ว ผมรู้ครับ ว่าคุณกำลังเรียกร้องความยุติธรรมให้ผม แต่ยุคสมัยนี้ พวกเขาจะแต่งงานมีครอบครัว มันไม่ง่ายนะครับ ถ้าคุณไล่เขาออก ชีวิตเขายิ่งลำบากเข้าไปอีก
ก็ได้ค่ะ หนูรับปากคุณลุง ไม่ไล่เขาออกก็ได้ แต่คุณลุงทำแบบนี้ หนูรู้สึกว่าคุณลุงไม่ลำบากใจตัวเองไปหน่อยเหรอคะ
ขอแค่ลูกมีชีวิตที่ดี คนแก่อย่างผม ลำบากใจหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกครับ
คุณออนคะ คุณโชคดีมากเลยนะคะ ที่มีพ่อที่รักคุณมากขนาดนี้ แต่น่าเสียดาย ที่คุณไม่รู้จักรักษาความรักที่พ่อของคุณให้ไว้
บอสคะ ออนรู้แล้วค่ะ ว่าออนควรทำยังไง ออนขอลาวันหนึ่งนะคะ
ไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องลา ฉันอนุญาตให้คุณหยุดงาน1 วัน
ขอบคุณค่ะบอส ฮัลโหลพี่ตาล เราเลิกกันเถอะ ทองที่พี่อยากซื้อให้พ่อของพี่ พี่ก็ไปเก็บเงินซื้อเองเลยนะ
ออน นี่ออนรู้ตัวไหม ว่าพูดอะไรออกมา ออน อยากโดนไม้หน้าสามฟาดใช่ไหม
พอเถอะพี่ ออนทนพี่มามากพอแล้ว ออนจะไม่ทนอยู่กับคนใจยักษ์ใจมารอย่างพี่ ออนจะไม่เป็นทาสรับใช้ครอบครัวพี่อีกต่อไป ต่อไปพี่ก็ออกไปทำงานหาเงินเลี้ยงพ่อแม่พี่เองเลยนะ แค่นี้แหละ
ฮัลโหล ฮัลโหล
พ่อคะ